ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ออกแบบสร้าง ปกครองควบคุมดูแล เหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก มายังท่านวันนี้มีดังต่อไปนี้ จงเข้ามาพบเราในความสงบของยามเช้า ขณะที่โลกยังสดใหม่ด้วยน้ำค้างแห่งการสถิตอยู่ด้วยของเรา จงนมัสการเราผู้งดงามในความบริสุทธิ์ จงร้องบทเพลงรักถวายแก่นามบริสุทธิ์ของเรา เมื่อเจ้ามอบถวายตัวเจ้าแก่เรา พระวิญญาณของเราจะพุ่งขึ้นในเจ้า จนเจ้าท่วมท้นด้วยการสถิตอยู่ของเรา โลกนี้ตามล่าหาความมั่งคั่งด้วยการหยิบฉวยและกักตุนทุกสิ่ง แต่เจ้าสามารถรับเอาความมั่งคั่งจากเราได้ด้วยการให้และปล่อยสิ่งที่ยึดไว้ ยิ่งเจ้ามอบตัวเจ้าให้แก่เรา และอยู่ในวิถีทางของเรามากเท่าใด เราก็จะยิ่งเติมเต็มเจ้าด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นสุดจะพรรณนา ขอพระผู้เป็นเจ้าทรงนำอวยพรท่านวันนี้ อาเมน